ยังไงก็ต้องขอฝากบริษัทของเราไว้ให้คุณออมพิจารณาด้วยนะคะ ถ้าเราได้รับโอกาสเราจะทำให้สุดความสามารถของเราเลยค่ะคุณออม
เท่าที่ออมดูเอกสารแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาค่ะคุณจุ๋ม
ขอบคุณค่ะคุณออม
ยังไงแล้วถ้าคุณจิรายุพิจารณาอนุมัติ ออมจะติดต่อกลับไปนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณออม
แต่พูดแล้วก็เสียดายนะ เราน่าจะได้งานโครงสร้างด้วยนะบีมเนาะ
โห ได้งานตกแต่งก็ดีแล้ว แค่นี้ก็เกือบสิบล้านแล้วนะ
คุณออมคะ บริษัทเรายังเสนองานโครงสร้างทันไหมคะ
ตอนนี้ไม่ทันแล้วค่ะ แต่ถึงจะทันบริษัทคุณจุ๋มก็ไม่ผ่านเกณฑ์เสนอราคา เพราะงานโครงสร้างบริษัทที่เสนอราคา ต้องมีทุนจดทะเบียนหนึ่งร้อยล้านบาทขึ้นไปค่ะ
โห บริษัทไหนนะ รวยรวย อยากเป็นลูกสะใภ้เขาจัง
นี่ยายบีม ตอนนี้หาแฟนให้ได้ก่อนเถอะ แล้วค่อยคิดจะเป็นลูกสะใภ้คนอื่นเขา
เชิญค่ะ ไปไหนกันต่อคะเนี่ย
พอดีมีนัดทานข้าวกับญาติแฟนตาเดี่ยวเขานะคะ วันนี้เปิดตัววันแรกด้วย
อ๋อค่ะ งั้นออมไม่รบกวนแล้วนะคะ ทานข้าวให้อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกหมู พ่อว่าร้านอาหารนี้มันจะหรูไปสำหรับพ่อนะลูก
วันนี้มันเป็นวันพิเศษก็ต้องหรูนิดนึงแหละพ่อ
แล้วพ่อจะกล้าเปิดไหมเนี่ย
เอาที่พ่อสะดวกเลยจ้ะ แฟนหนูเขาไม่ใช่คนเรื่องมาก
มาเร็วๆลูกมาแม่หิวแล้ว
ค่ะคุณแม่
เอ้า คุณแม่
อ้าวลูกหมู
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคะ นี่ไงคะ คุณแม่ของพี่เดี่ยว
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เนี่ยเหรอพ่อตาพี่เดี่ยว
พี่เดี่ยว นี่ไงคะ พ่อของลูกหมู
สวัสดีลูกสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เนี่ยน่ะเหรอที่บอกว่าเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้าง ฉันว่าไม่น่าใช่ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นพวกแบกปูนรายวันซะมากกว่า
เออ คุณพ่อเพิ่งเปิดบริษัทใหม่นะคะ
ใช่ครับ ผมยังเป็นน้องใหม่ในวงการนะครับคุณจุ๋ม
นี่คุณพ่อครับ
อะไรเหรอลูก
ผมบอกไว้ก่อนนะครับถ้าผมได้แต่งงานกับลูกหมูแล้วเกิดเราเสนองานชนกันอย่างงองแงให้บริษัทผมสละสิทธิ์นะครับ
พี่เดียว
โอ้ย แม่ขออธิบายหลักความเป็นจริงสักนิดหนึ่งนะ ข้อหนึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่บริษัทเราจะเสนองานชนกันเพราะทุนจดทะเบียนของเราตั้งหนึ่งล้าน ส่วน จะถึงสองพันหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ข้อสองแม่ว่าโอกาสที่จะแต่งงานคงไม่มีวันจะเกิดขึ้นหรอกลูก
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาทานข้าวก่อนที่จะแยกย้ายกันดีกว่าค่ะคุณแม่
จ้าลูก
พ่อจ๋าทานข้าวเถอะจ้ะ
เนี่ยถ้ากินไม่เป็นจะสั่งส้มตำมาก็ได้นะฉันไม่ว่า
พ่อต้มยำไหมจ๊ะ
ก็ได้ลูก
นี่จ้ะ
ขอบใจลูก พ่อเปิดเลยนะลูก
จ้ะ พ่อจ๊ะทิชชู่จ้ะ
ขอบใจลูก อืม
เป็นไงแสบป่ะ
แซ่บแซ่บหมูก็กินสิล่ะ
ไก่ทอดจ้ะพ่อ
อืมขอบใจหลายลูก
เอาไก่ป่ะ
เอามา
เอาปลาน้ำบ่
เอาเอาเอามาโหลด
ตอนใหญ่ๆเลย
นี่มันอะไรกันเนี่ยอี อีบ้านนอก
เออ คุณแม่คะถ้าไม่สบายใจหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ปกติอยู่ที่บ้านพ่อหนูก็เปิดแบบนี้ล่ะค่ะ
แต่ที่บ้านฉันถ้ากินแบบนี้เขาคุกให้หมามันกิน
นี่ลูกหมู เธอไม่เห็นป้ายหน้าร้านเหรอ เขาเขียนอยู่ว่าห้ามนำ
หยุดนะพี่เดี่ยว อย่าก้าวร้าวกับพ่อหนูนะ
เธอนั่นแหละหยุด หน่อยคิดจะมาเกาะลูกชายฉันเหรอไม่มีวันซะหรอก
หนูไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะคะคุณแม่ แต่ถ้าครอบครัวพี่เดี่ยวมาดูถูกพ่อหนูหนูก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ไม่ยอมก็ไม่ต้องยอม นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราเลิกกัน
เลิก ก็เลิก
เลิกกันเลิก เอาบีมเอาไม่ลูก
เออ
คุณออม
เอาคุณออมตามมาถึงนี่เลยเหรอคะ
เอ้าคุณจุ๋มออมว่าจะโทรหาอยู่พอดี
โทรหานี่คุณออมไม่ได้มาหาฉันเหรอคะ
อ๋อเปล่าหรอกค่ะ
แล้วที่บอกว่าจะโทรหา โทรมาทำไมเหรอคะ
พอดีออมจะโทรมาบอกว่าท่านประธานไม่อนุมัติบริษัทคุณนะคะ
ฮะ คุณแม่ได้ยังไงล่ะคะคุณออม
หนูก็บอกแล้วนะคะ
ค่าคอนโดผมด้วยนะครับคุณแม่
แบบนี้บริษัทเราก็ขาดสภาพคล่องทางการเงินนะสิ
เอ่อออมต้องขอโทษนะคะที่ทำให้เสียเวลา
คุณออมครับ ถ้าไม่อนุมัติ แล้วนี่คุณออมมาทำไมเหรอครับ
นั่นน่ะสิคะคุณออม
อ๋อ ออมมาหาคุณลุงค่ะ คุณลุงคะ เอกสารพร้อมเซ็นค่ะ
ได้จ้ะ
เซ็น เซ็นอะไรทำไมต้องเซ็นด้วยล่ะคะคุณออม
อ๋อ พอดีว่าพ่อหนูได้งานโครงสร้างมูลค่าเจ็ดร้อยห้าสิบล้านจากบริษัทคุณออมนะคะ
เจ็ดร้อยห้าสิบล้านจริงเหรอคะคุณออม
จริงค่ะ แต่ถ้าเรียบร้อยแล้วหนูขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะคุณลูกหมู
สวัสดีค่ะคุณออม แล้วเจอกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ตาเดียว
ครับคุณแม่ ลูกหมู ลูกหมูคืนดีกันนะ นะนะ
โอ๊ย ครอบครัวของฉันหมดเวรหมดกรรมกับครอบครัวคุณแล้วอย่ามายุ่งกับฉัน
พี่เดียว
ลูกหมูจ๋าให้โอกาสแม่เถอะนะลูก
ใช่ให้โอกาสพวกเราเถอะนะ
ลูกหมู
คุณพ่อคะ กลับกันเถอะค่ะ
ไปลูกไป
ลูกหมู ลูกหมู
ลูกหมู ลูกหมู
คุณแม่ ลูกค้ารถหนูละคะ
คอนโดผมด้วยนะแม่
ยินดีต้อนรับพวกคุณทั้งสองคนนะครับ หวังว่าพวกคุณจะปรับตัวกันได้นะ
ค่ะ
ครับ
อย่างที่ทราบนะครับ ที่พวกคุณสองคนต้องย้ายมาที่นี่ เพราะสาขาของพวกคุณต้องปิดตัวลง แต่ยังไงพวกคุณทั้งสองคน ก็ยังเป็นพนักงานที่ทำยอดได้ดีที่สุด หวังว่าพวกคุณจะเข้าใจและพยายามอย่างเต็มที่นะครับ
ผมเข้าใจครับ แต่ผมก็คงไม่เท่าไหร่ เพราะยังไงสาขาเดิมของผมก็อยู่ในเมือง ห่วงแต่คุณลูกหมูเถอะ สาขาเดิมอยู่ในป่าในเขาขนาดนั้น ไม่รู้จะปรับตัวได้ไหม
คุณลูกหมูไหวนะครับ
ฉันจะพยายามเต็มที่ค่ะ
ครับ ถ้างั้นผมฝากด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะต้องไปสำนักงานใหญ่ เดี๋ยวจะกลับมาอีกทีบ่ายๆ มีอะไรโทรหาผมได้ทันทีเลยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้
อ่ะ ถ้างั้นพวกคุณแยกย้ายกันไปทำงานได้ละ
ค่ะ
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ผมย้ายมาสาขาใหม่แล้ว
ยังดูแลได้เหมือนเดิมค่ะคุณลุง โทรมาได้ตลอดนะคะ
ช่วงนี้หุ้นตัวใหม่กำลังมา สนใจดูข้อมูลก่อนไหมครับ
หุ้นตัวนั้นขาลงมาสักพักแล้วนะคะ ก็เลยไม่แนะนำ
ใช่ครับ ถึงราคาจะสูงแต่ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณลุง ไว้ถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวหนูติดต่อไปนะคะ
ครับ ครับไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจดีครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่แค่เริ่มเองนะเนี่ย
เหนื่อยหน่อยนะ หุ้นที่นี่มีแต่ตัวแพงๆ แต่ลูกค้าเธอดันมีแต่พวกลุงๆป้าๆแบบนี้ คงจะขายได้หรอกนะ
แต่สมัยนี้คนสูงวัยเขาก็สนใจเรื่องหุ้นกันเยอะแยะนะ
ขอให้สนใจจริงๆเถอะ เพราะไม่อย่างนั้นเธอได้โดนเด้ง เพราะไม่มียอดแง่ๆครับคุณนุ๊ก ลูกค้า วี ไอ พี เลยเหรอครับ ฮะ เป็นล้านเลยเหรอครับ โอ้โห ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้ ครับ ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ เฮ้ย ทำงานวันแรก ก็ได้ลูกค้า วี ไอ พี เลยเหรอเนี่ย
ฮัลโหล อ้าว ว่าไง หึดูหุ้นเหรอ อืม งั้นเดี๋ยวพี่ส่ง location ให้นะ จ้า สวัสดีจ้า
นี่เธอ จะพาใครมาออฟฟิศเนี่ยก็ระวังหน่อยนะ เพราะลูกค้า วี ไอ พี ของคุณนุกกำลังจะมา โดยเฉพาะญาติบ้านนอกของเธอ เกิดทำอะไรให้ลูกค้าไม่พอใจขึ้นมาเดี๋ยวจะซวยกันหมด เข้าใจไหม
น้ำมาแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ นี่เพิ่งย้ายมาใหม่เหรอคะ
ใช่จ้ะ วันนี้วันแรกเลย
ญาติบ้านนอกของยายลูกหมูแน่ๆ
อ๋อค่ะ
นี่เธอ ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าอย่าพาญาติบ้านนอกของเธอเข้ามาในบริษัท
เออ นายพูดเรื่องอะไรของนายเหรอ
ก็เรื่องผู้หญิงคนนี้ไง นี่บริษัทเราไม่ใช่บริษัทกระจอกกระจอกนะ ถ้าจะเอาเข้ามา ทำไมไม่บอกให้แต่งตัวให้ถูกกาลเทศะ
แต่ว่า
พี่คะ ช่างเขาเถอะค่ะ
นี่เธอฟังนะ หุ้นที่นี่เขาขายตัวละเป็นแสนเป็นล้าน ถ้าไม่มีปัญญาซื้อก็อย่ามานั่งในโรงบริษัท
นี่นายพูดเกินไปหรือเปล่า
ไม่เกินไปหรอกเธอเองก็เหมือนกันนะ เอาเวลาไปเตรียมเอกสารให้ลูกค้า วี ไอ พี เถอะ อย่ามัวมาสนใจญาติมากกว่างานของบริษัทหน่อยเลย
แต่นายก็ว่างอยู่นี่ นายจะมาใช้ฉันทำไมล่ะ
ก็ฉันรอลูกค้า วี ไอ พี ของคุณนุกอยู่นี่ไง
ลูกค้า วี ไอ พี
ไม่ต้องพูดแล้ว รีบไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะรายงานเรื่องนี้ให้คุณนุกทราบ
พี่ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูรอที่นี่แหละ
จ้ะ
นี่ คิดว่าตัวเองอายุเท่าไหร่ มีเงินนิดๆหน่อยๆก็วางท่าเป็นลูกค้าใหญ่แบบนี้
พี่คะ จะพูดอะไรก็ระวังหน่อยนะคะ เพราะถ้าพี่จะไม่ดูแลลูกค้า หรือดูแลลูกค้าไม่ดี ก็รอรับผลที่ตามมาด้วยแล้วกันนะคะ
นี่เธอ
ขอโทษนะครับ ที่นี่ใช่ออฟฟิศของ ซี วี เอ็ม Trading หรือเปล่าครับ
ลูกค้า วี ไอ พี เออเชิญทางนี้เลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่เธอ เธอ ย้ายไปนั่งที่อื่นสิ
แต่ฉันมาถึงก่อนนะ
แต่ฉันจะคุยกับลูกค้าของฉัน อย่ามานั่งเกะกะ หลีกไป จะไม่ไปดีๆใช่ไหม เออคุณลูกค้าครับ รอสักครู่นะครับ มานี่
โอ๊ย
มานี่ครับ
พี่หนูเจ็บนะ
มานี่
อะไรของพี่เนี่ย ทำไมถึงทำแบบนี้ หนูก็เป็นลูกค้านะ ไม่มีมารยาทเลย
ไม่ต้องมาปากดีเลยนะ เชิญยืนรอพี่สาวของเธออยู่นี่นี่แหละ อ๋อ แล้วก็ไม่ต้องเสนอหน้าเข้าไปข้างในอีกนะ
แต่หนูก็เป็นลูกค้านะ
<laughs> ลูกค้ากระจอกกระจอกนะสิ เธออยู่ที่นี่แหละ ดีแล้ว ไม่ต้องคิดจะไปนั่งรวมกับลูกค้า วี ไอ พี หรอก หรือถ้าเธอว่างมากนักนะ ก็กลับไปเล่นขายของที่บ้านนอกของเธอนู่นไป
นี่น่ะเหรอ ที่คุณนุกบอกว่าเป็นพนักงานมือหนึ่ง มีแต่อคติแบ่งแยกชนชั้นขนาดนี้ บริษัทนี้คงจะเจริญหรอก
หืมยายเด็กนี่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นั่นนายจะทำอะไรเขาเนี่ย
มาก็ดีแล้ว รีบเอาญาติบ้านนอกของเธอ ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันจะเป็นคนลากมันออกไปเอง
แล้วทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้ด้วยล่ะครับ
กับคนไร้มารยาทมันก็ต้องแบบนี้แหละครับ
หยุดสักทีเถอะปีเตอร์ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ใช่ญาติฉัน
ถ้ามันไม่ใช่ญาติเธอ แล้วมันเป็นใคร
เขาก็เป็นลูกค้า วี ไอ พี ของเราไง
เออ หมายความว่ายังไง แล้วผู้ชายคนนี้ล่ะ
ผมไม่ใช่ลูกค้า วี ไอ พี หรอกครับ ผมเป็นน้องชายของพี่ลูกหมู
น้องชาย แล้วทำไมเธอไม่บอกฉันตั้งแต่ทีแรก
ถึงฉันจะไม่ใช่ลูกค้า วี ไอ พี คุณก็ควรจะปฏิบัติกับลูกค้าทุกคนให้เหมือนกันไม่ใช่หรือไง
ผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ คุณเกือบจะทำร้ายฉันแล้วนะคะ เสียดายที่คนรอบข้างเขาชื่นชมคุณไว้มาก แต่คุณดันทำเรื่องแบบนี้ เพราะความคิดที่แย่ของตัวเอง ฉันจะรายงานเรื่องทั้งหมดให้คุณนุกทราบ เตรียมรอรับผลของการกระทำของตัวเองได้เลยค่ะ
ไม่นะครับ คือผมผมขอโทษจริงๆนะครับ คือผมผมไม่ได้ตั้งใจครับ ให้อภัยผมเถอะนะครับ
เชิญคุณไปแก้ตัวคุณนุกเถอะค่ะ ขอให้โชคดี
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ คุณลูกค้า เฮ้ยเพิ่งย้ายสาขามาวันนี้วันแรกด้วย ไม่น่าเลยฉัน โอ้ยจะเอาไงดีเนี่ยปีเตอร์ โอ้ย โถเว้ยจะโดนไล่ออกไหมเนี่ย
โอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาทำงานงกงกตอนแก่แบบนี้ อ้าว เครื่องปรุงก็จะหมดอีกแล้ว เหลือแต่ซอสกับน้ำปลา เฮ้ย กุ้มใจจริงๆ วันๆก็มีแต่พวกหนุ่มสาวโรงงาน สั่งแต่เมนูถูกๆ โอ้ย ขาดทุนขาดทุน
เจ๊นี่มันอะไรเนี่ย ข้าวที่ฉันซื้อไป ฉันสั่งข้าวผัดกะเพรานะ ไม่ใช่ข้าวผัดน้ำปลา
อะไรอะไร อย่ามาว่ารถมือฉันนะยายพวกนี้
เจ๊พวกเราไม่ได้จะหาเรื่องเจ๊นะ แต่นี่มันเค็มไปจริงๆ นี่เจ๊ตั้งใจทำอาหารให้ลูกค้าหรือเปล่าเนี่ย
น้อยยายพวกสาวโรงงาน ลิ้นไม่รู้รสแล้วมาว่าอาหารที่ร้านฉันเค็ม
เจ๊เจ๊ยอมรับความจริงหน่อยเถอะ ทุกคนในโรงงานเขาก็พูดกันทั่ว ว่าร้านเจ๊ไม่สนใจคำพูดของลูกค้าเลย
หืม
รสน้ำปลาคว่ำใส่กระทะหรือไงก็ไม่รู้
อยากจะพูดอะไรก็พูดไป ฉันไม่สนใจหรอกจ้า ร้านฉันจ้า ร้านฉันจ้าไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน โอ้ย เบื่อจริงๆ พวกลูกค้าเรื่องมาก ทำเป็นปากผู้ดี ปากฉันสูง
หืมใจเย็นวะ
มาสิเข้ามา ไม่จะตบด้วยตะหลิว
ก็มาดิเจ๊
มาสิมาดิ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
กลัวเจ๊เหรอฮะ
ผมบอกให้หยุด นี่พวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
ผู้จัดการ
คุณนุ
เจ๊จุ๋ม ถ้าเจ๊ยังไม่ปรับปรุงพฤติกรรมการบริการของเจ๊ เจ๊จะขายต่อที่นี่ไม่ได้นะครับ
โธ่คุณนุกทำไมพูดกับเจ๊แบบนั้นล่ะคะ
ผมจำเป็นครับ แล้วตอนนี้พนักงานของผมก็ร้องเรียนกันเข้ามาเยอะ ว่าให้เปลี่ยนร้านอาหารประจำของบริษัท
อย่าไล่เจ๊ไปเลยนะคะ สงสารเจ๊เถอะค่ะ
งั้นเจ๊ก็เปลี่ยนการบริการที่ร้านใหม่ซะนะครับ จะได้อยู่ที่นี่ได้ยาวๆ
ค่ะค่ะค่ะ เจ๊จะทำอาหารให้อร่อยอร่อย ใส่ใจทุกรายละเอียดของลูกค้า เจ๊จะปรับปรุงตัวนะคะคุณนุก
ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีครับเจ๊ ขอบคุณมากนะครับ
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเจ๊จุ๋มจะเปลี่ยนได้
ว้าคนเราก็มีผิดพลาดกันได้ อย่าไปอคติกับแกเลย การให้โอกาสคนเป็นสิ่งที่ดีนะ
ไม่รู้ล่ะ ฉันยังไม่ไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ถ้างั้นเราไปพิสูจน์สั่งอาหารร้านเจ๊แกกัน
อืม ก็ดีเหมือนกัน
ได้แล้วค่ะคุณนุ๊ก
ขอบคุณครับเจ๊จุ๋ม
อ้าวผู้จัดการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวบีมวาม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 านั่งก่อนร้านเจ๊จุ๋มแกอร่อยขึ้นแล้วนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิจ๊ะ เจต้องขอโทษพวกเธอด้วยนะที่พูดจาไม่ดีใส่ไปตอนนั้น ต่อไปนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่เนาะ
ค่ะเจ๊
แกกินอะไรก็สั่งเผื่อฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอเคแก
กินอะไรดีจ๊ะวันนี้
อืม เอาผักบุ้งไฟแดงสองจานจ้ะ
ได้เลยจ้ะนั่งก่อนนั่งก่อน
จ้ะ
ได้แล้วจ้าผัดผักบุ้งไฟแดง
ขอบคุณค่ะเจ๊
กินให้อร่อยนะจ๊ะ
ค่ะ หูยน่ากินขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย หืมหอมอ่ะ ฉันกินไม่รอแล้วนะเยวา
อย่ากินนะบีม
อะไรวะ แกห้ามฉันกินทำไม
ก็ฉันไม่อยากให้แกผมร่วงหมดหัวก่อนวัยนะสิบีม
แกหมายความว่าไง
เจ๊แกแสบนักนะ
แกพูดอะไรของแกฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
งั้นก็ให้วิดีโอนี้มันบอกทุกคนก็แล้วกัน
ฉันไม่ยอมถูกต่อว่าอยู่ฝ่ายเดียวหรอก พวกลูกค้าเรื่องมากพวกนี้อยากมีเรื่องกับฉันมากใช่ไหม ต้องโดนฉันแก้เผ็ดสักหน่อยดูสิคราวนี้จะอร่อยถูกปากกันไหม <laughs>
หืม เจ๊ทำผิดแทนที่จะปรับปรุงแต่กลับต่อต้านใช้วิธีสกปรกไม่มีจรรยาบรรณแม่ค้าเอาซะเลยนะครับ
เออพอดีว่าเจ๊ เจ๊คิดน้อยไปหน่อยนะคะคุณนุกเจ๊คิดแต่จะเอาชนะเจ๊ผิดไปแล้วค่ะยกโทษให้เจ๊ด้วยนะคะคุณนุก
เจ๊ โอกาสเขามีไว้ให้คนที่สำนึกและพร้อมที่จะแก้ไข ไม่ใช่คนที่รู้ว่าผิดแต่ก็ยังทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆจนเคยตัวนะคะ
เจ๊รู้แล้วค่ะเจ๊ขอโทษให้เจ๊ไหว้ก็ได้ค่ะคุณนุกเจ๊ขอร้อง
ไม่ครับเจ๊ผมให้โอกาสเจ๊มามากพอแล้ว ครั้งนี้ผมคงให้โอกาสเจ๊ไม่ได้แล้วถือซะว่านี่เป็นบทเรียนแล้วกันนะครับ
คุณนุกคะ แล้วอย่างนี้เจ๊จะทำยังไงล่ะคะ
เก็บข้าวของของเจ๊ออกไปจากโรงงานของผมด้วยนะครับ ผมขอตัว
โอ้ยไม่น่าเลยฉันทำเลดีๆราคาถูกๆแบบนี้หายากอยู่ด้วยกินแก่แน่ๆเลยฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ